เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้กลับมาพบกับอีเวนต์นะครับอีเวนต์จี้เครื่องรางนะครับเป็นจี้เครื่องราง dark นะครับโอ้โหมา เลหลังกันแบบว่ามันๆกันทั่วหน้าเลยนะครับ นี่อะไรนะฮะ อะไรวะเนี่ยโอ้โห bug ครับ bug อันนี้ bug ฮะเป็นปืนหมัดแมวนะครับ แล้วก็ แพ็คนะครับ สวิง double wing นะฮะ โอ้บอกหมดเลยนะครับว่าจี้นี้เหมาะกับตัวอะไรเหรอหรือไง นะครับ อ่ะเจวอนครับหมวกอาร์ซิสนะฮะพื้นที่ต้องห้ามเอ้ยป้ายพื้นที่ต้องห้ามแล้วก็ค้อนราชาคีมุนนะ คีมุนค้อน teleport โดน โล่ราชาที่ถูกเนรเทศมันเหมาะกันตรงไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย โดนก๊อปปี้การเดียนนะครับบัตรเชิญกับดักอืม นี่ล่ะ monster หลุมดำแล้วก็บัตรเชิญหลุมดำนะโอ้โหก็มากันแบบว่า คือผมมีหมดแล้วนะฮะถามว่ามีหมดไหมครับไม่หมดนะแต่ว่า คือมีแบบธรรมดาแล้วไม่ค่อยอยากได้อะไรพวกนี้เท่าไหร่นะครับสิ่งที่อยากได้คือไอ้หมัดแมวเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่า ไอ้หมัดแมวมันกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ป้ายพื้นที่ต้องห้ามหมวกนี่ก็โอเคนะแต่ว่า แม่ง ก็ไม่ค่อยได้อยากใช้อะไรขนาดนั้นนะครับไปดูเปอร์เซ็นต์กันดีกว่านะครับว่า ป้ายนะผมอยากดูป้ายแล้วก็หมวกไม่ใช่หมวกดิอะไรวะโอ้แล้วดูภาพดิอะไรเนี่ยฮึ นะครับเมื่อกี้ป้ายนะป้ายนะครับ ป้ายเป็นป้องกันการซื้อหกสิบเหมือนเดิมอย่างนั้นเหรอ แล้วก็ เมื่อฝ่ายตรงข้าม โจมตีทาสีและโจมตีทำลายโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกันนะ ถ้าเป็นรุ่นเดิมนะครับเราอยากดูอยากรู้เหมือนกันรุ่นเดิมเนี่ย มันป้องกันกี่เปอร์เซ็นต์วะ โอ้ย อ่ะนี่ อ่าเพิ่มมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เอ๊ะกากนะครับอย่าไปหาทำเลย แมวล่ะดูแมวหรือดูแมวปกติก่อนนะครับ เมื่อทอยเต๋านะครับโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทอยเลือกทอยหน้าหลังแล้วก็ เอ่อเมื่อฝ่ายเมื่อฝ่ายตรงข้ามไม่ไม่ใช่เมื่อผ่านฝ่ายตรงข้ามโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขโมยนะ อ่ะเปอร์เซ็นต์จะเพิ่มไหมนะครับเราไปดูกันดีกว่า เออเว้ย อ่ะอันไหนวะนะ อ่าเพิ่มมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาสทอยหน้าหลังแล้วก็แบบผลักฝ่ายตรงข้ามแล้วอ่าเพิ่มแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ ผมผมผมไม่สุ่มแล้วกันนะอีเวนต์เนี่ยเพราะว่านิวดีมันเป็นกระดาษอะไรก็รู้ไม่ใช่นะครับเป็นจี้ที่ผมไม่ค่อยอยากจะได้ขนาดนั้นนะครับแต่ว่า ใครที่ยังไม่มีจี้นะครับสำหรับ ตัวละครไหนเนี่ยก็สุ่มกันได้นะ ไอ้ค้อนราชานี่ผมว่ามันก็ ดีไหมเหรอ กลางๆนะ ไม่รู้นะครับ คือใครชอบอะไรก็จัดเลยนะครับ บัตรเชิญกับดักอะไรพวกเนี้ยนะฮะ จัดได้ทุกอันนะครับ มันก็ดีในคนในทุยดีคนละแบบนะ สำหรับถ้าคุณมีคีมุนเนี่ย คุณก็เอาจี้ไหนเนี่ยผม อีเวนต์นี้นี่จี้ที่เหมาะกับคีมุนผมไม่เห็นเลยนะ แต่ที่เขาแนะนำมาค้อน teleport กับ โดนโล่ราชาที่ถูกเนรเทศอาจจะเหมาะก็ได้นะผม แต่ผมไม่เล่นไม่เคยเล่นเซตนี้นะครับ ไม่เคยเขาไม่เคยเจอใครเล่นด้วยนะครับ ก็อาจจะแล้วแต่นะฮะ แต่ว่าที่เหมาะจริงๆเนี่ย ไอตัวเนี้ยครับพลิ้วเนี่ยนะครับ ไอเนี่ยแพ็คเนี่ยครับ แพ็คสวิง double wing เนี่ยโอเคอยู่นะครับ ที่จะใช้สำหรับพวก อ่าพวกสายวิกนะฮะ อันนี้โอเคนะครับ แล้วก็หมัดแมวนี่ก็ดีนะครับ หมัดแมวนี่ก็ดีโจมตีเยอะดีนะครับ ส่วนอย่างอื่นนะครับ บัตรเชิญกับดักนี่ก็อาจจะดีนะครับ ส่วน ค้อน teleport เนี่ยผมมองว่ามันยังไม่ค่อยดีขนาดนั้นนะครับ กลางๆกลางๆ แล้วก็ป้ายนี้ก็ถ้าอยากเออหมวกเนี่ยใครยังไม่มีก็จัดได้นะ หมวกอาร์ซิกเนี่ยนะครับ ดีอยู่นะครับ ดีดีดีอันนี้ดีอยู่นะครับ แล้วก็บัตรเชิญหลุมดำนะครับ monster หลุมดำอีกอะ แล้วแต่ชอบเลยนะ แล้วแม่งรูปมันไปไหนวะขัดใจชิบเป่งเลย นะ มาแม่งก็มาไม่ครบนะครับ โอ้ตาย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 นะครับ มีอะไรอีกไหมนะฮะ ดูกันสินะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นนะครับ รับรางวัลนะครับ เพชรนะครับ เมื่อ ตามหาน้ำที่สดชื่นนะครับโหแล้วน้ำที่สดชื่นกูหาจากไหนวะเนี่ย อีเวนต์นะครับ อีเวนต์ปิดอีเวนต์คืออะไรวะ อีหยังนี้ นะฮะ เอาเอากูกดแล้วหายไปเลยนะครับ มันคืออะไรวะ สุ่มเหรอเนี่ย สุ่มใช่ น้ำสดชื่นหรือว่า login วะ งงเว้ย อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้อง ขออนุญาตนะครับว่ามีอะไรอีกเพิ่มเติมไหมนะครับดูประกาศดีกว่านะครับ ก็เป็นจี้ dark เนาะ จี้ dark นะครับ แต่อีเวนต์นี้ผมไม่น่าสุ่มนะ เพราะว่า เพชรผมก็ร่อยหรอนะครับ <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมก็มีพวกนี้หมดแล้วนะครับ แต่เป็นจี้ธรรมดานะ จี้ธรรมดาผมก็เหลือกินเหลือใช้แล้วครับ บางทีไม่ได้ใช้เลยนะครับ อ่ะถ้าดูหน้านี้เนี่ยไอแมวเนี่ยโอเคนะครับ แล้วก็ ไอไอค้อนราชาด้านล่างนี้ อันด้านล่างนี้นะครับ ป้ายก็ดีนะครับ คือก็ดีหมดแหละอะแล้วแต่คนเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ ว่าคุณมีตัวละครอะไรนะครับ ถ้าปูนคุณมีเจวอนเนี่ย ก็แนะนำป้ายเนาะป้ายนะครับ แล้วก็เป็น อ่าแพ็ค double wing ไหมนะครับนะแล้วก็ไอ ราชาที่ถูกเนรเทศเนี่ย ก็คือเหมาะกับเจวอนมากนะครับ ใครมีเจวอนนะ แต่ว่าตัวละครมันก็ ก็ยังสู้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เวอร์วังอลังการงานสร้างติ่งแมวขนาดนั้นนะครับ อืม อ่ะ ก็ เกรต้าล่ะ เกรต้าสมมติคุณสมมติว่าคุณมีเกรต้านะครับ จี้ที่เหมาะกับเกรต้าใช่ไหม Z อ่ะ จี้หลุมดำอันเดียวแล้วกันนะครับ จี้บัตรเชิญหลุมดำนะครับ อันอื่นก็ แล้วแต่คนชอบบัตรเชิญหลุมดำหรือว่าบัตรเชิญไอ้กับดักนี้ได้ไหม พอได้ไหมอันนี้ก็น่าจะพอได้นะครับ เออ อันอื่นก็แล้วแต่คุณไปประยุกต์เลยว่ะ แต่ที่จี้ที่เหมาะกับคีมุนน่ะ ผมบอกเลยในนี้นะ ไม่มีเลยว่ะ <laughs> พูดตามสมัครใจ พูดตามจริงนะครับ ผิวก็เลยก็มีนะ เออ นะครับ ส่วนสำหรับจี้เครื่องรางของวินเทอร์เนี่ยก็ไอแมวกวักนี่เลย แจ่มอยู่นะครับ แจ่ม แจ่มแมวกวักนี่แจ่มนะ เออ นะครับ ใครมีตัวไหนก็เลือกจี้ที่เหมาะสมกับตัวละครนั้นนะครับ หรือนะฮะ หรือถ้าคุณยังไม่มีตัวละครไหนเนี่ย เอ้ย ทุย ยัง เออ ทุย ถูกละ ถ้ายังไม่มีตัวละครไหนเนี่ย ก็คิดว่าคุณอยากจะเล่นตัวไหนในอนาคตนะครับ สมมุติว่าคุณอยากเล่นคีมูนนะ ในอีเวนต์นี้คุณจะเอาอะไร คุณต้องตั้งธงไว้นะครับ อย่างสมมุติว่าอนาคตคุณอยากมีเจวอนนะครับ เว้นนี้คุณจะทำอะไร หนึ่งเลยก็คือป้ายเนาะ ป้ายไอ้ไอ้ราชาค้อนราชาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยกตัวอย่างเฉยๆนะนะครับ ถ้าคุณอยากทำจริงๆนะ แต่แต่ถ้าผมแนะนำเนี่ย ถ้าคุณยังไม่มีตัวละครนะครับ แนะนำนะฮะ เก็บเพชรนะครับ แล้วก็สุ่ม รอสุ่มตัวละครเก่งๆดีกว่านะ ถ้ามีตัวละครเก่งแล้วเดี๋ยวจี้มันตามมาเองนะ เรา เราจะได้รู้ไงว่าเราควรหาจี้อะไรนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอีเวนต์นี้ มีของซื้อของขายมานะครับ โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โอ้ย โอ้ย กดผิดนะครับ กดผิด โอ้ย นะ นะครับ เป็น อ่า ตั๋วสุ่มพรีเมียมนะครับ แปด ชิ้นนะครับ หัวในราคาที่ หกสิบเก้า บาทนะครับ ก็ ก็ถือว่าราคาปกตินะครับสำหรับเกมนี้นะครับ แปด ชิ้นนะครับ ชิ้น แปด ชิ้น แปด ห้า สี่สิบ ก็ประมาณ สี่ร้อย เพชรนะ โดยประมาณนะครับ แล้วก็มีร้านค้าลึกลับนะ โอ้โห หนึ่งชั่วโมงแห่งความสุขนะครับ สุข จี เอ็ม ครับ ทุกเราฮะ หนึ่งพัน เพชรนะครับ ในราคา เก้าสิบเก้า บาท พร้อมกับตั๋วสุ่มพรีเมียม ห้า ชิ้นนะครับ แล้วก็แพ็กการ์ดตัวละครสุดกากครับ ไม่ใช่ฮิตนะ สุดกากนะครับ แม่งเอ้ยก็สุ่มได้นะครับ สวิตสเตลล่า นี่ฮะ ตัวประจำครับ ตัวประจำเลยนะฮะ ก็ ก็สนใจแค่ หนึ่งพัน เพชรนี่แหละฮะ สำหรับ เก้าสิบเก้า บาทใน หนึ่งพัน เพชรก็ ก็พอ ก็สำหรับผมก็แพงอยู่นะ จริงๆนะ จริงๆ สามพัน เพชรนี่ สามสิบห้า บาท ก็ต้อง ต้อง สามสิบห้า บาทแหละ แต่ว่าใครมีตังก็เติมได้นะครับ ก็อีเวนต์นี้ก็จะประมาณนี้ไหมนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ไม่น่ามีนะ เออ อืม ไม่น่ามีแล้วแหละนะครับอ่าน่าจะประมาณนี้เนาะ สำหรับใครที่ อยากสุ่มก็สุ่มได้นะครับหาสุ่มจี้ที่ชอบจี้ที่ใช่มาสะสมกันได้นะครับแต่อีเวนต์นี้ผมขอ bye ก่อนแล้วกันเพราะว่าผม มีส่วนใหญ่ละส่วนใหญ่มีแล้วนะฮะ อ่านะครับก็ เราก็มารอลุ้นกันนะครับว่าอีเวนต์เนี่ยมันจะเอ้ยเป็นช่วยนะครับอีเวนต์ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นอีเวนต์อะไรเนี่ยดีกว่านะครับอ่ะสำหรับอีเวนต์สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับเออ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด